อ่าสบายดีทุกคนน้องในไทยลาวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวลาวนะครับเนาะ นี่บ่าวลาวเดินทางมาที่ถนนพหลโยธิน ทางนี้จะมุ่งหน้าไปสู่อนุสาวรีย์ชัยนะครับ จุดเริ่มต้นเลยถนนพหลโยธินอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยตรงนั้นนะก็เป็นตึกสร้างพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็ จะไปทาง วิภาวดีรังสิต หรือคู่โคตรนั่นเองครับ นี่ครับ เดี๋ยวกล้าขึ้นไป เครื่อง จะมาอธิบายให้มนุษย์ทำ คนลาวบางคนหรือว่าบางกลุ่มครับ ให้ฟังว่า ไอ้ที่เพิ่นว่าว่า อยู่เมืองไทยก็มีแต่ตึกจีนนั่นละว่าซั่น นะครับนะก็เลยเอาเหตุผลตัวนี้มายุมาหยิบยกให้เบิ่งว่า เมืองไทย เขามีกฎเกณฑ์กฎหมายของเขาที่เข้มแข็งนะครับ โอ้โหนี่ครับตึกสร้างนะครับ ตึกสร้างนี่ น่าจะสร้างเสร็จประมาณพศ สี่สิบเอ็ดเนาะ สองห้าสี่หนึ่ง เจ้าของนี่เป็นอาจารย์แต่ก่อนนี่เป็นอาจารย์สอนที่จุฬามหาลัยจุฬา แล้วก็เป็นเอ่อเป็นอาจารย์สอน แล้วก็ไปเรียนจบนอกมา แล้วก็กลับมาสอนหนังสืออีกเนาะ กลับมาสอนหนังสืออีกแล้วก็ กลับมาอ่า มาเป็นโรคยังก็เออยังก็คออักเสบเนาะคอกล่องเสียงบ่ไหวครับตะโกนตะโกนสอนหนังสือนักเรียนหลายพี่น้องครับ แต่ก่อนนี่เนาะบ่มีไมค์ ก็ได้ไล่ล่าออกจาก เป็นบอกง่ายๆคือเป็นอาจารย์สอนวิศวะนะครับวิศวกรวิศวกรรมนะ คณะวิศวกรวิศวกรรมเนาะ คณะวิศวกรรมแหละของมหาลัยจุฬา ก็ได้ออกมาจาก ลาออกจากเป็นครูอาจารย์ มาตั้งบริษัท อ่าเป็นบริษัทรับเหมาโครงสร้างก่อสร้างประมาณนี้ครับออกแบบ ก็เลยมาได้ที่ของพ่อนี่แหละเป็นเส้นยาวก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดจังไดว่าสิเฮ็ดเป็นตึก สร้างเป็นตึกได้เนาะ เดี๋ยวสิอธิบายฟังกันแล้วกันเดี๋ยว หาที่ที่มัน มันแดดโหดพี่น้อง นี่จะเป็นสกายวอล์กระหว่าง เมเจอร์รัชโยธินเดินเข้าสู่ทาง สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส รัชโยธินนะครับเนาะ สะอาดสะอ้าน นี่แหละครับเมืองไทยตึกใหญ่ไพศาล อย่าสิคิดว่าเป็นตึกของจีนนะครับมันก็มีบางส่วนแต่ว่าของจีนต้องมีเงินลงทุนแล้วก็ต้องมี เป็นธุรกิจก็ต้องมาหุ้นส่วนกับคนไทยอีกที่หนึ่งนะครับ และอีกอย่าง สถานที่ให้เช่าตึกที่จะเป็นของจีนได้ก็ต้อง ทำสัญญา ทำสัญญาให้มันแบบเพื่อนี่แหละถ้าคุณได้กำไรมากคุณต้องแบ่งผลประโยชน์ให้กับสถานเจ้าของสถานที่นะครับ บ่ธรรมดานะครับเมืองไทยเขาบ่ได้โง่นะครับ บ่ได้เป็นตกเป็นเหยื่อของคนจีนคืออยู่ทางทางลาวนะครับ สัมปทานเก้าสิบเก้าปีนี่ก็ถือว่าทางลาวนี่ เหมือนบ่ได้อีหยังเลยครับ แต่จะค่าเช่าที่แหละแต่ว่าค่าผลประโยชน์ที่ยังนี่ก็ บ่รู้ที่ตกเป็นอยู่ไสเนาะ เอามาเว้าถึงเรื่องตึกสร้างครับ เดี๋ยวคือไปเทิง เพราะว่าเทิงมันสิมีแบบ วิวสี เมื่อกี้เว้าฮอดไสเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเทิงแล้วกันครับ เบิ่งโลดเบิ่งแต่เขาสร้างสกายวอล์กให้ ประชาชนเลยพึ่งพาอาศัยเดินทางสะดวกสบาย สัญจรปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย เดินบนถนนสกายวอล์กดีกว่าเดินข้างล่างข้างล่างมันอาจจะ เป็นแบบก็แล้วแต่ครับมีแบ่งให้ ข้างล่างก็มีแต่ว่าอยู่ที่ความสะดวกของประชาชนที่ขึ้นมาจาก เชื่อมต่อจากห้าง แล้วก็เดินมาตามสกายวอล์กบ่ต้องลงไปข้างล่างครับคือว่าความสะดวกสบายเนาะ ทั้งสอง ผู้อยู่ข้างล่างก็สามารถขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ครับ พาพี่น้องขึ้นไปเทิงๆครับ นี่นะครับ เดินมาทางอ่ามาเห็นจุดนี้จะเห็น ความสวยงามความเด็ดโดดเด่นของตึกช้างครับ ก็คือ เจ้าของเพิ่นเป็น เจ้าของตึกช้างนะครับเป็นอาจารย์สอนอยู่มหาลัยจุฬาเนาะเพิ่นก็ได้ออกมา เพราะความจำเป็นเพราะว่า ตอนสอนหนังสือนะครับ ใส่ตะโกนเสียงเสียงใส่เสียงเสียงหลายเนาะตะโกนเพราะว่าบ่มีไม้ บ่มีไม้สอนหนังสือเนาะแต่ก่อนบ่ได้ใส่ไม้ สมัยหลายปีแล้วครับสามสิบเกือบสี่เกือบสามสิบปี สี่สิบปีแล้วมั้งครับ ก็เลยออกมาเป็นตั้งจัดตั้งบริษัทเป็นของเจ้าของ บริษัทที่รับ งานออกแบบโครงสร้างสร้างตึก เจ้าของที่นี่ก็คือเจ้าของตึกสร้างนี่คือ ไปอ่าเพิ่นนี่อย่างอ่ะ มีงานตลอดมานะครับตั้งแต่จัดตั้งบริษัทมากับมีงานเพราะว่าอาจารย์เป็นครูที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในด้านออกแบบโครงสร้าง ของตัวอาคารของตึกต่างๆนะครับเนาะจะเห็นได้ว่า ตึก อ่าอิหยังก็ใบหยกหนึ่งใบหยกสองแล้วก็เป็นฝีมือของอาจารย์เจ้าของตึกตึกสร้างนี่แหละครับ นี่แหละครับกับที่ไปที่มา ของหลายๆตึกในประเทศไทยนี่ก็ส่วนมากก็เป็นของคนไทยคนจีนก็คือว่าส่วนมากก็ มาลงทุนนะครับ แต่บ่ถึงกับสิได้เป็นเจ้าของนะครับบ่สามารถจะเป็นเจ้าของได้ ต้องเช่าพื้นที่ของอ่า เพื่อนี่นะส่วนบุคคลนะครับว่าสิได้สร้างตึกแต่ละตึก บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ นี่แหละครับความสามารถของไทยบ่ได้โง่นะครับบ่ได้ว่าที่ เอา ให้ต่างชาติมาเฮ็ด เป็นของตัวเองได้ง่ายๆนะครับนะ ผลประโยชน์ต้องตกเป็นของ แผ่นดินและเจ้าของคนไทยนะครับบ่ได้ ว่าที่ให้เจ้ามาเฮ็ดได้ง่ายๆนะจุดนี้นะครับ นี่คือเมืองไทย ไฟฟ้ารถไฟฟ้าก็สร้างเองบ่ได้แม่นของลาวสร้างเอ้ยบ่แม่นของ ของคนจีนสร้างนะครับ ไม่ใช่ของคนจีนสร้างนี่คือฝีมือคนไทยเองลงทุนเอง บ่ได้เป็นหนี้ผู้ใดครับ นี่แหละครับประเทศที่ อา อาศัยตัวเองดิ้นรนด้วยตัวเองพัฒนาด้วยตัวเอง นี่คือความสามารถของคนไทย เพราะฉะนั้น คนลาวบางกลุ่มนะครับ คนลาวบางกลุ่มอาจจะคิดว่าเป็นของจีน สร้างตึกก็เป็นของจีนคนไทยเขาเก่งมาโดนแล้วครับนี่ล่ะสี่สิบปีแล้ว ตึกสร้างว่าแม่นเกือบสี่สิบปีแล้วปะสามสิบกว่าเนาะ ยี่สิบสามสิบปุ่นละ เขาเก่งมาแต่โดนแล้วเขาสามารถหุ่นสร้างสะพาน นี่ยังก็ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเห็นบ่สะพานพุทธสะพาน ที่เปิดปิดได้สะพานกรุงเทพมันก็สร้างมาหลายปีแล้วแต่สองห้าศูนย์สองคุณเนาะ สองพันห้าร้อยละ หกสิบกว่าปีแล้วครับเอาละครับ รถไฟฟ้ามาพอดี บี ที เอส มาแล้วบ่าวลาวจะขอตัวเดินทางไปยังสยาม สยามพารากอน สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนสบายดีสวัสดีครับ